สวัสดีครับพบกับ ช่องศุภวัฒน์นะครับ คุยก่อนครับ อ่ะ นี้มาชม โคมัสุครับ ดี ซี สองร้อย รุ่นแปดครับ M ศูนย์ นะครับ มีกล้องหลังครับตัวดูดน้ำมันแบบออโต้นะครับ โรเลอร์เจ็ดตัว carrier สองตัวนะครับ เครื่องยนต์เป็นของโคมัสุเองนะครับ ให้กำลังสูงสุดที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงม้า ที่ สองพัน รอบต่อนาทีนะครับ เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ ครับ งานเก็บแต่ง slope ครับ เก็บงานรอบๆครับ บางส่วนก็ทำไปแล้วครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วครับเหลือมุมนี้ครับจากนี้เสร็จ ต้นตาลนะครับ อ่ะฟังเสียงเครื่องกันชัดๆนะครับ เรื่องความเร็วนี่ไม่ต้องพูดถึงครับฟืดฟาดแน่นอน อยู่กับทีมงาน ไร่แม่นางนะครับ ดูลมแรงนะครับ ดูบั้นท้ายครับ ดูบั้นท้ายฟังเสียงเครื่องครับ ตอนแรกว่าจะไปถ่ายข้างล่างครับแต่พอดีเขา ทำน่าจะทำไป ใกล้จะทำไปถึงแล้วครับก็เลยขึ้นมาข้างบน มุมนี้แหละครับ อ่ะเราขึ้นข้างบนนะครับ ไว้แท็กนี่แปดสิบเซนนะครับ หรือว่ารับน้ำหนักได้ดีนะครับ จะเก็บ slope หรือทำทางลงไปตักดินเนาะ อันอันนี้ยังไม่แน่ชัดนะครับเขากำลังทำ ลงมาเล่นโคลนเลยครับ อู้ลมแรงมากนะครับ ขึ้นมาข้างบนแล้ว ห้องโดยสารนี่ มุมมองทำให้มุมมองนี่ดียิ่งขึ้นครับ มองได้ชัดแจ๋วชัดเจนนะครับ มองได้กว้างขึ้นครับ กระจกข้างขวานี่ใหญ่กว่าเดิมครับ อู้รถลื่นเลยครับ นี่ มันไม่นิ่งเลยครับ เวลาสวิงนี่ใบแท็กช่วงล่างนี่ก็หมุนไปด้วยเลยนะครับนี่ เดี๋ยวลงไปถ่ายใกล้ๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะทำอุ้ยอุ้ยเจย <laughs> โอ้ ตกครับตก อ่ะลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งครับ น้ำหนักตัวรถนี่ ตีไปยี่สิบตัน ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดตันนะครับ โอ้รถไถมาครับ อ่ะ เจอกับรถไถครับ Kubota เอ็ม หนึ่งสามห้า เอ็กซ์ ครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ เป็นรุ่นที่ใหญ่สุดนะครับ ในเมืองไทย ในตอนนี้นะครับ ราคาตัวรถก็อยู่ที่สองล้าน ประมาณสองล้านสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับ เฉพาะตัวรถนะครับ มากับเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสามสิบห้าแรงม้านะครับ พร้อมกับตู้แอร์นะครับ ปกตินี่ถ้าออกศูนย์มา เขาจะแนะนำให้ใส่ผานสิบนะครับ โอ้ ดันชิวๆเลยครับ แต่เสียดายที่เป็นตมนะครับ มันอันตรายนะครับ จะไปทางไหนเนาะ มีแต่รถบีบผมแท้ โอ้ เล่นมุมเอียงเลยครับ อย่างว่าอะไรครับมีแมคโครอย่างเดียวไม่พอครับ บางครั้ง แมคโครก็ อาจจะทำไม่สุดนะครับก็ต้องพึ่งรถไถเนี่ยครับตัวช่วย ก็จอดรอรถไถเคลียร์ลิงนะครับ โอ้สุดจัดมากเลยครับ โอ้ ดินแบบนี้เนี่ยดันสบายเลยครับ ดูจากตัวรถนี่ โอ้ลื่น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  โอ้น่าจะขึ้นมาเปิดทางนะครับ อ่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สำหรับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ สวัสดีครับ